สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู Lenta นะคะ ที่มุมเกษตรเพิ่งสั่งเข้าสวนนะคะ พาเพื่อนๆมาดูแล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเตรียมปลูกสำหรับไม้นะคะ ที่เราเพิ่งรับเข้าสวนนะคะ Lenta มุมเกษตรสั่งชุดนี้มา4ต้นนะคะ4ต้นต้นละ490นะคะ ต้นละ490ขนาดประมาณ2เซนนะคะ ขนาดประมาณ2เซน ราคาถือว่า อยู่ในระดับที่จับต้องได้นะคะสำหรับเมม Lenta เนาะ ได้มาจากกลุ่ม แคคตัสนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ต้นนี้ น่ารักมากนะคะ ใครที่ ต้องการจะสั่ง Lenta นะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าไปในกลุ่มเมมได้นะคะ มุมเกษตรไปตั้งโพสต์รับในกลุ่มเมมนะคะ พอดีเวลาที่แบบไปค้นหานะคะ ไปเขาเรียกว่าไปตาม F แล้วแบบ F ไม่ทันอะไรเงี้ย ก็เลยไปตั้งโพสต์ค้นหานะคะ ว่าต้องการ Lenta ไม้เมล็ดนะคะ ต้นละไม่เกิน500จำนวน4ต้นนะคะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะ มุมเกษตรก็เลยสั่งมานะคะ4ต้นนี้นะคะ น่ารักมากนะ4ต้นนี้น่ารักมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปปลูกดูจริงๆมุมเกษตรสั่งเมล็ดมาเพาะนะคะ หลายเจ้าแต่ว่าเพาะไม่ขึ้นนะคะ มุมเกษตรก็เลยตั้งใจว่าจะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสั่งเป็นเมล็ดมาเลยสั่งเป็นต้นมาเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาอนุบาลกันนะคะ น่าจะ 2-3 ปีกว่าเขาจะมีดอกนะคะเนาะ หวังว่าเขาจะรอดเนาะ หลังจากที่เรารับต้นไม้เข้าสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ไหนก็ตามนะคะ เราควรที่จะตัดแต่งรากให้เขาก่อนนะ มุมเกษตรขี้เกียจไปเอากรรไกรก็ใช้มือเลยแล้วกันนะคะ ใครที่จะปลูกทั้งรากฝอยแบบนี้ก็ได้นะ แต่เราปลูกทั้งรากฝอยแบบนี้เนี่ย รากพวกนี้เขาช้ำมาแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาที่เขาเกิดรากใหม่ก็คือเขาก็จะเกิดแต่รากฝอยๆพวกนี้นะคะ ก็จะทำให้เขาโตช้านะ แต่ถ้าเราเด็ดรากของเขาเนี่ย เดี๋ยวรากใหม่เขาเกิดออกมาเขาจะโตไวนะคะ อีกอย่างหนึ่งพวกรากฝอยถ้าเราไม่เคลียร์ทิ้งนะคะ บางที ถ้าเขาช้ำมาแล้วเขาเน่าอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ต้นไม้ของเราเน่าได้นะคะ เกษตรก็ใช้วิธีเด็ดเอาเพราะว่ารากเขา ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะคะ รากเขาอ่อนอยู่นะคะ ใครที่ไม่กล้าเด็ดเยอะนะคะ เป็นมือใหม่ไม่ต้องเด็ดเยอะนะ เด็ดประมาณนี้ก็พอนะคะ แค่นี้ให้เราปลูกได้ง่ายๆก็พอนะคะ แต่ถ้าใครที่ ไม่กลัวนะคะ หรือว่าชำนาญแล้วเราก็เด็ดให้กุดไปเลยแบบนี้เลยก็ได้ ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะ ถ้าเป็นมือใหม่บางทีก็กลัวเนาะ กลัวน้องจะตายอะไรเงี้ย แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ Lenta นะคะจำนวน4ต้น คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่มุมเกษตรยังไม่มีนะคะ ต้นละ490ค่าส่ง60นะคะ เป็นพันกว่านะคะ ใครที่เลี้ยงแมมเลนต้าอยู่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลให้มุมเกษตรได้นะมุมเกษตรเพิ่งมีแมมเลนต้าครั้งแรกนี่แหละนะคะแต่ก่อนก็คือช่วงก่อนเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะคะมุมเกษตรก็เลย ยังไม่มีไว้สะสมนะคะแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรอยากได้มากนะคะก็ตอนนี้ได้มาสะสมแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับแมมเลนต้าก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูแมมเลนต้าแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เราเด็ดรากเนี่ยเราอย่าเพิ่งปลูกนะคะถ้าใครที่จะปลูกก็ได้แต่ว่าปลูกในดินที่ อย่ามีความชื้นนะคะในดินแห้งๆแล้วก็ปลูกเขาไว้สักอาทิตย์หนึ่งค่อยรดน้ำนะคะแต่ถ้าใครที่เด็ดราก แต่ถ้าใครที่ยังไม่ปลูกก็คือวางเอาไว้แบบนี้สัก 3-5 วันนะคะเราก็สามารถที่จะเอาเขาลงปลูกได้แล้วนะคะรอให้แผลเขาแห้งนะแผลที่เราเด็ดเขาเนี่ยรอให้เขาแห้งแล้วก็เราเอาเขาไปปลูกเนี่ยโอกาสที่เขาจะติดเชื้อแล้วเน่าก็จะน้อยนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะรอจนกว่ารากจะมาตรงนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะแต่อย่าวางไว้กลางแดดนะควรที่จะวางไว้ในโรงเรือนนะคะหรือว่าในร่มลำไรนะคะที่ลมพัดผ่านได้ดีนะคะสัก3ถึงอาทิตย์หนึ่งนะคะก็สามารถที่จะปลูกได้แล้วนะคะสำหรับแมมเลนต้าพวกนี้นะคะแมมเลนต้าเป็นไม้ที่ รากเขามาค่อนข้างง่ายนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของรากไม่มานะคะเนาะโอเควันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูแมมเลนต้านะคะที่มุมเกษตรเพิ่งสั่งมาแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ